Can Talk.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Cann Society นะคะ อยู่กับคุณหมอโจ้ที่โรงพยาบาลคูเมืองค่ะ ผู้นี้นะคะเป็นผู้ที่เป็นผู้สำคัญมากๆ ในการขับเคลื่อนและก็ผลักดันกัญชาในประเทศไทยก็ว่าได้
ฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยคุณจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุรีรัมย์โมเดล
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นแบบไหนเนี่ยเพราะว่าผู้ผลักดันอยู่ตรงนี้ในส่วนหนึ่ง
คุณหมอโจ้คะ โรงพยาบาลคูเมืองเนี่ยถือว่าเป็นมีส่วนสำคัญมากๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งในบุรีรัมย์โมเดลทำให้เป็นที่ยอมรับทั้งในเรื่องของกัญชา แล้วก็รวมไปถึงการแพทย์ แล้วก็เรื่องของการจ่ายยาต่างๆเนี่ยให้กับคนไข้ อยากให้คุณหมอได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นสักนิดนึงค่ะ
คือจุดเริ่มต้นจริงๆมันเริ่มจากวันงานพันลำเขาเรียกว่างานพันลำครับ
ค่ะ
ตอนนั้นกฎหมายเริ่มปลดล็อกให้คนมาจดแจ้งได้
ค่ะ
ผมก็จำได้เนื่องจากวันนั้นได้รับตำแหน่งเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ไปช่วยงานเรื่องของการจัดระบบงานระบบของเรื่องของการจดแจ้งจำเรื่องการจดแจ้งได้ไหมครับที่ว่าจดแจ้งครอบครอง
ค่ะ จดแจ้งที่ขอในก็ ออกครอบครองค่ะนิรโทษกรรมปีที่แล้วนะคะ
ใช่นิรโทษกรรมอยู่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครบหนึ่งปีประมาณทุกเดือนเมษาที่ป้ายข้างหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการจดแจ้งตอนนั้นมีคนมาจดแจ้งถึง ห้าพัน กว่าคน
ค่ะ
ทีนี้ทางนั้นพอนั้นงานก็รู้สึกว่าเออคนที่มาคนผู้ป่วยที่ทุกข์ทรมานกับการใช้ยากัญชาใต้ดินที่ต้องหลบๆซ่อนๆเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็ตอบสนองผลการรักษาค่อนข้างดีก็เลยรับได้รับนโยบายจากทางตั้งแต่ทางผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับท่านนายท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหรือทีมการเมืองก็ตามเนี่ยที่เขาต้องการผลักดันเรื่องกัญชาทางการแพทย์เนี่ยก็มอบหมายให้ว่าโรงพยาบาลคูเมืองน่าจะไปเริ่มได้ละคุณเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
จี เอ็ม พี ซึ่งโรงพยาบาล จี เอ็ม พี ก็เป็นโรงพยาบาลที่ทำหน้าที่ในการผลิตยา
แสดงว่าที่นี่มีโรงผลิตยาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะได้รับ จี เอ็ม พี อยู่แล้วในเรื่องของการผลิตยา
สมุนไพรครับ
สมุนไพร สมุนไพรไทยค่ะก็ทำให้ง่ายขึ้นอีก
อืมครับผม
step หนึ่ง
อา
ใช่ครับ
ในการที่จะผลิตยาที่มีส่วนผสมของกัญชา
รวมกัญชาใช่ครับ
ครับ
อืม ก็เลยเป็นที่มา
และ
หลังจากนั้นพอเราก็ได้เริ่มทดเนื่องจากเรามีประสบการณ์ในการปลูกสมุนไพรมาแล้ว
ค่ะ
ผลิตยาสมุนไพรมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจว่ากัญชาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเพราะว่ามันก็เป็นพืชตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมาวางแผนกันแต่ความยากตอนแรกเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของการทำเอกสารมากกว่า
ค่ะ
อืม
เราก็มักจะบอกว่าเอออย.ยากอย.ยากจริงๆเราไม่เข้าใจ
ก็คือเอกสารขอใบอนุญาต
อ่าใช่
อือ
นะคะ
ครับ
ฮึ ๆ
ในเชิงของโรงพยาบาลเองต้องมีใบอนุญาตอะไรบ้างคะ
อ๋อมีอนุญาตตั้งแต่เราขอผลิตครับผลิตมันมีอยู่สองแบบผลิตปลูกกับผลิตยาผลิตกัญชายากัญชาแล้วก็มีใบจำหน่ายด้วยนะครับต้องมีอนุญาตจำหน่ายได้ด้วย
อืม ถึงจะจำหน่ายได้
ใช่ครับจำหน่ายให้
อือฮึ
ค่ะ
โรงพยาบาลอื่นจำหน่ายให้ผู้ป่วยเงี้ยต้องมีใบอนุญาตหลายใบครับ
ซึ่งตอนนี้คูเมืองมีหมดแล้ว
อืม
ใช่ครับ
มีครบหมดแล้ว
ถ้างั้นผมถามนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลอื่นที่อยู่ที่อื่น ๆ ตามต่างจังหวัดเงี้ย
ค่ะ
สามารถขอแบบนี้ได้ไหมครับ?
ต้องเข้าใจหลักการไอ้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก่อนครับ
อืม
เนื่องจากโรงพยาบาลคูเมืองเนี่ยเราทำมีทั้งสองหน้าที่เลยทั้งกลางน้ำด้วยปลายน้ำด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลางน้ำคือคนสกัดครับ
ค่ะ
ปลายน้ำก็คือคนใช้
ค่ะ
ส่วนต้นน้ำคือคนปลูกครับ
ค่ะ
เนื่องจากคูเมืองเนี่ยเป็นลักษณะของโมเดลที่ครบหมดเลยทั้ง
อืม
ค่ะ
สามอย่างครับเราก็อาจจะง่ายหน่อยแต่สำหรับโรงพยาบาลอื่นที่ไม่มีโรงงานสกัดที่เป็นโรงงานที่เป็นกลางน้ำครับเขาก็ต้องหาโรงพยาบาลกลางน้ำให้อย่างเช่นส่งมาให้คูเมืองบ้าง
อืม อืม
อืม
ส่งให้โรงพยาบาลอภัยภูเบศรพระอาจารย์ฟั่นอะไรพวกนี้เป็นคนสกัดยาให้หรือกอง
ครับ
ก็ง่ายๆ
ยา
เป็นโออี
อืม
เอ็ม
อา
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหมคะเหมือนโออี เอ็ม ก็คือที่อื่นสามารถมาสกัดที่นี่ได้แต่ปลายน้ำคุณต้องหาเองนะถ้าคุณมีปลายน้ำอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือจริงๆหลักการมันควรจะมันต้องเริ่มต้นจากโรงพยาบาลที่อยากใช้ยากัญชาก่อน
ค่ะ
อืม
โรงพยาบาลอยากใช้กัญชามีคนไข้เท่าไหร่พอว่ามีคนไข้สิบคนอ่ะคนไข้สิบคนนะจะต้องใช้ยากี่ขวดหรือยาใช้กี่กล่องกี่ซองกี่เม็ดแล้วก็แล้วแต่ครับและไอ้ยากี่เม็ดยากี่ซองเนี่ยมันมีกัญชาทั้งหมดกัญชาแห้งเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กัญชาสดเท่าไหร่แล้วสุดท้ายไปปลูกเท่าไหร่
ส่วนผสมเท่าไหร่ ค่ะ ก็คำนวณ work ย้อนกลับ
ใช่วอย้อนกลับคือแค่นี้เองครับ
ก็จะได้จำนวนต้นปลูก
ใช่
อ
เพราะงั้นื
ม
อืม
ถ้าเข้าใจแบบนี้ครับขอยอมไม่ยากครับแต่ส่วนใหญ่คนไปถึงก็อยากปลูก
ค่ะ
สามพัน ต้นโอ้ปลูกให้ใครล่ะใครจะ
ค่ะ
อา
ใช้ใช่ไหมครับ
อืม
อันนั้นคือแค่ต้นน้ำอย่างเดียว อยู่ ๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากปลูก ผมว่าคนอยู่ต้นน้ำเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่จะไปติดอยู่ อยู่กลางน้ำและปลายน้ำนั่นเอง
ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่ที่สำคัญอย่างที่หมอโจ้บอกคือต้องดูปลายน้ำก่อนว่าความต้องการเท่าไร
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็จะสามารถทำได้เลย
อืม
เพราะว่าตรงปลายน้ำมันมีความละเอียดอ่อนอีกนะครับ
อืม
ค่ะ
บางทีเราต้องมาดูว่าแต่ละสายพันธุ์ของกัญชาเนี่ยมันต่างกันเนื่องจากตอนนี้มันก็มีความเชื่อในด้านการแพทย์อยู่สองแบบคือแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทยซึ่งแพทย์แผนไทยเนี่ยการใช้ส่วนส่วนของกัญชาเนี่ยมันไม่เหมือนกับแผนตะวันตกแผนตะวันตกหรือว่าแผนปัจจุบันเนาะเขาจะใช้น้ำมันกัญชาเช่นบอกมาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที เอช ซี สูง ซี บี ดี สูงหรือว่าเป็นสารสำคัญที่หนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติแต่ทางแผนไทยไม่ใช่มันจะเป็นยาสุกใสยาทำลายพระสุเมนมาจากใบมาจากดอกอะไรเงี้ยมันไม่ได้
อืม ค่ะ คือใช้ส่วนอื่นๆของต้นกัญชาด้วย
ใช่
ถ้าเกิดเป็น
อืม
ใช่ครับ
เป็นสายแผนไทย
เพราะ
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นมันต้องชัดเจนว่าคุณอยากได้แบบไหนเขาจะได้ไปบอกต้นน้ำว่าเอ้ยคุณปลูกพันธุ์ไทยนะคุณปลูกพันธุ์ต่างประเทศนะที่มี
ค่ะ ค่ะ
ซี บี ดี สูงนะอะไรเงี้ย
เขาจะได้ปลูกแล้วก็ supply มาให้ถูกต้อง
อ่าถูกต้องครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ที่คูเมืองเองเนี่ยจ่ายเป็นแบบแผนปัจจุบันหรือว่าแผนไทยคะ
อืม
ตอนนี้ที่คูเมืองแจกเนี่ยเราแจกลักษณะของแผนไทยอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เรายังผลิตเองเพิ่งเพิ่งเสร็จครบหนึ่งปีเราเพิ่งเสร็จออกมาเป็นยาเราซึ่งตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้เราจะใช้ยาสูตรของอาจารย์เดชาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็สูตรของทางแพทย์แผนไทยอย่างเช่นสุกใสยาทำลายพระสุเมนเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้พอเราผลิตได้ผลิตได้เองเราจะผลิตยาที่เป็น
ค่ะ
ซี บี ดี เป็นแผนปัจจุบันออกมาได้ครับ
ค่ะ แสดงว่าจะต้องมีคุณหมอทั้งสองฝั่งที่สามารถที่จะจ่ายยากัญชาได้
ใช่ใช่
เรื่องนี้คุณทราบหรือเปล่า
อืม ไม่ทราบเลยครับ
โรงพยาบาลเองเนี่ยต้องมีหมอที่ได้ใบอนุญาตด้วย
ครับ อืม
คือโรงพยาบาลมีใบอนุญาตแล้วก็จริง แต่คุณหมอก็ต้อง
ครับ
ต้องมีใบอนุญาตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือคนที่จะจ่ายยาได้เนี่ยจะต้องมีผ่านใบแล้วไปใบอนุญาตเรื่องของการจ่ายยากัญชาได้ทั้งแผนไทยทั้งแผนปัจจุบันครับ
ค่ะ แยกกัน
ใช่ครับเพราะ
อืม
ค่ะ
งั้นทางแพทย์แผนไทยผมก็จะมีอบรมผมก็ส่งไปอบรมหมดเลยทางแพทย์แผนปัจจุบันผมก็ส่งน้องไปอบรมหมดเลยคือมันมันบางทีเรามาบอกน้องน้องแพทย์อ่ะซึ่งเนื่องจากยากัญชามันถูกเป็นยาเสพติดมาตั้งหลายสิบปี
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ๆก็บอกน้องว่าเฮ้ยมันเป็นยารักษาโรคน้องก็น่าจะมีแรงต้านพอสมควรเราก็ให้น้องไปฟังเองว่ามันมีประโยชน์บ้างไหมอะไรที่มี
อืม
อืม
ประโยชน์อยู่บ้างแล้วก็น่าจะช่วยเขาได้ นะครับประมาณนี้ครับ
อืม
แปลว่าในส่วนของคุณหมอเนี่ยคือ
ค่ะ
การเรียนเนี่ยเราก็เรียนมาในส่วนหนึ่ง ตรงนี้เป็นสารเสพติดมาก่อน
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ก็ต้องปรับใหม่
ใช่
เพราะว่าก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมฮะคราวนี้การไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไปหาตรงไหน
อ่าใช่ อ๋อตอนนั้นกรมการแพทย์เนี่ยเขาเป็นคนจัดให้เลยครับจด
ค่ะ
อืม
จัดโดยเอาแพทย์ที่มีประสบการณ์ความรู้ทั้ง อันทั้งต้องระวังอะไรบ้าง
อืม
แนวทางเขาเรียกว่าเขาเรียกว่างานวิจัยต่างๆมารองรับว่ากัญชามีแนวทางแบบไหนบ้างกรมการแพทย์เนี่ยเขาออกนโยบายไปเลยว่าโรคไหนบ้างที่ใช้ได้เพราะงั้นวิธีการไม่ยากเราก็มาเริ่มดูก่อนว่าเอ๊ะกัญชาเนี่ยนะทางแผนไทยนี่ไม่ค่อยมีปัญหามากเนื่องจากแพทย์แผนไทยเขาใช้ยาเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งอยู่แล้วถ้ามองกัญชาเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะของยาเย็น
ค่ะ
ผมถามอย่างหนึ่งได้ไหมฮะว่าแผนปัจจุบันกับแผนไทยความแตกต่างคืออะไร
คือศาสตร์มันไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างแผนปัจจุบันเนาะคนไข้เป็นไข้ คือกินพาราเซตามอลถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นแผนแผนไทยเนี่ยต่างกันนะต้องประเมินก่อนว่าเป็นธาตุไฟธาตุอะไรของเขาอะแล้วก็ให้ยา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งคนไข้จะเป็นไข้เหมือนกันแต่ยาจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่านี่คือศาสตร์ของเขาศาสตร์ของเขาจะใช้สมุนไพรสมุนไพรไหนเป็นยาเย็นยาร้อนเขาจะมีลักษณะของเขาเองครับแต่แผนตะวันตกไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้เขามองในเรื่องของสารเป็นหลักคืออะไรครับ
อืม คือพวกโรงพยาบกลุ่มโรงพยาบาลที่ที่ใช้กันแรกๆอ่ะเป็นยากลุ่มพวกแผนไทยเนาะเขาก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องของปริมาณสารสำคัญมากนัก
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าพวกที่เริ่มใช้ในทางตะวันตกอย่างเช่นบางกลุ่มโรคเขาใช้โรคลมชักนะครับเขาก็
อืม
ค่ะ
จะสนใจว่าจำนวนโดสกี่มิลลิกรัมด้วยเพราะว่าในกัญชาแต่ละต้นนะครับตอนนี้โรงพยาบาลคูเมืองก็มีโอกาสได้รับวัตถุดิบจากหลายๆแห่งมาซึ่งเป็นสายพันธุ์คนละสายพันธุ์กันมันทำให้เราเริ่มเห็นว่าแต่ละสายพันธุ์มันมีสารสำคัญไม่เท่ากันนะ
ค่ะ ค่ะ
อื
อืม
เออบางกัญชาบางต้นเนี่ยติดแล้วมันมีเมล็ดออกมาด้วยแสดงว่ามันผสมกันตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเพราะว่าสารสำคัญมันต่ำมากแต่
มอืมอืม
อืม
พอต้นไหนที่เป็นดอกล้วนๆเนี่ยสารสำคัญมันสูงนะเป็นตัวเมียล้วนๆเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคนที่เขาส่งวัตถุดิบมาให้เราอย่างเช่นกองยาบ้างอย่างเช่น
ค่ะ
ไอ้พวกไอ้เพลาเพลินบ้างอะไรนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับโรงพยาบาลคูเมืองพยายามเป็นกลางน้ำให้กับโรงพยาบาลไอ้พวกวิสาหกิจต้นน้ำและปลายน้ำทำให้เราเห็นสายพันธุ์หลายๆอย่างที่ปลูกแต่ละตำที่แต่ละตำแหน่งวิธีการปลูกที่ต่างกัน
ค่ะ
อืม
เราก็จะเรียนรู้ว่าเอ๊ะปลูกแบบไหนสารสำคัญมันมีมากกว่ากัน
แสดงว่าพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ไปพร้อมกันด้วยครับ
เห็นทราบมาว่าทางคูเมืองเองเนี่ยกำลังจะออกเป็นตำรับยาของทางคูเมืองเองด้วย
อ่
อัน
ใช่ครับ
า
นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดี
ว้าว
ค่ะ อย่างตอนนี้ที่จ่ายอยู่เนี่ยจะเป็นสูตรกลางของทาง ทาง จี พี โอ กับทาง สูตรคุณหมอเดชาอาจารย์เดชาใช่ไหมคะ
ใช่ คือตอนนี้ของ จี พี โอ หรือว่าของของทางอภัยภูเบศรเนี่ยเขาสนับสนุนสูตรที่มี ที เอช ซี สูงมา
ค่ะ
อืม
ซึ่งมีโรงพยาบาลที่นอกเหนือโรงพยาบาลคูเมืองเขาใช้หมดเป็นสูตรที่มีที
ค่ะ
เอช ซี สูง
อืม
แต่เฉพาะโรงพยาบาลคูเมืองเนี่ยเราจะใช้สูตรของอาจารย์เดชาซึ่งมีไอ้ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ ที เอช ซี สอง มิลลิกรัมแล้วก็มีสูตรแพทย์แผนไทยมีสูตรสายญาติกับทำลายพระสุเมรุอันนี้คือได้รับสนับสนุนมาจาก
ค่ะ
ก็กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมา
ค่ะ
ซึ่งคูเมืองพยายามแบบผมพูดตรงๆนะคือเราให้ซีนคนอื่นบ้างอะ
ค่ะ
เราไม่เอาเองหมดอะเราก็เออ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวทางแผนไทยผมจะดูให้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวยาแผนปัจจุบันผมจะออกมาอยู่แล้วแต่โรงพยาบาลที่อยู่ละแวกคูเมืองทั้งหมดอะเขาน่าจะได้ซีนของเขาบ้างคือเขาก็ได้ใช้ยากัญชาในแจกเหมือนกันว่าเดี๋ยวคนไข้ก็จะไหลมาเราหมดก็จะกลายว่าเราลำบากเหมือนกันแล้วก็คนไข้ก็ต้องเดินทางแต่ว่าโรงพยาบาลอื่นเขาก็อยากใช้ไงครับที่บอกว่าถ้าเราตอนนี้บุรีรัมย์เราเราสามารถทำให้แพทย์แผนปัจจุบันหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเขาพร้อมที่จะใช้ยาอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้รอดูว่าถ้าเมื่อไหร่ของคูเมืองออกมาเราจะเริ่มมีแผนปัจจุบันของคูเมืองเองแล้วคือ ซี บี ดี สูงครับแต่ผมก็ไม่ได้กังวลว่าแพทย์น้องหมอผมก็อบรมกันหมดแล้วครับ
ค่ะ ตั้งชื่อหรือยังนะคะ
อ๋อมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยครับต้องเป็นชื่อนี้เลย
เปลี่ยนชื่อไม่ได้
อืม
ต้องเป็นชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ
มาจากตำรับแผนไทยยังไงตำรับพระนารายณ์ยังไงชื่อยังไงก็ต้องอย่างนั้นเอาตอนนี้ที่มันมีงานวิจัยอยู่ที่เราทำกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อได้เพราะว่ามันเป็นตำรับของเรา
ค่ะเดี๋ยวจะเปิดเป็น
อืม
เป็นการแข่งขันดีกว่าเนาะส่งชื่อเข้ามาประกวด
ครับ
โอ
ส่งชื่อว่าจะชื่อไหนเก๋
ดีไห้มคะ
ใช่น่าสนใจครับน่า
เก๋ไก๋กว่ากัน
ดีไหมคะ
สนใจ
แล้วแล้วระหว่างที่เราเดินอยู่เนี่ย
นะคะ
ในการที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรอยู่บ้างครับ
จริงๆอาจจะมีช่วงนี้มันวุ่นวายหลายอย่างเนาะที่เราก็คงทราบทราบข่าวหน้าข่าวมาเนี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะมันทำเลยทำให้คนไม่ได้มาคุยกัน
ครับ
อืม
แต่ถ้าวันนี้จริงๆเราตกผลึกมาแล้วหนึ่งปีเนี่ยเราว่าได้อะไรมามากพอสมควร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราถ้าเรามาคุยตั้งแต่ระดับนโยบายจนกระทั่งระบบผู้ปฏิบัติเนี่ยถ้าเรามาจูนหากันน่าจะมีทางออกที่ดีหลายๆ
ค่ะ
อืม
เรื่องครับขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับเรื่องของแพทย์ปัจจุบันมักจะตกเป็นสื่อเป็นเป็นอะไรนะเป็นเป็นถูกโจมตีว่าไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องกัญชาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ เป็นประเด็น ค่ะ
อืม ๆ
แพทย์ปัจจุบันเขาใช้เรื่องของข้อมูลหลักฐาน
อืม
ครับ
ข้อมูลประจักษ์เนาะ
ใช่ข้อมูลประจักษ์ที่
อา
ค่ะ
ว่าแพทย์แพทย์แพทย์ถูกฝึกว่า do no harm ก็คืออย่าทำอันตรายให้กับคนไข้เ
ๆ
ค่ะ
พราะงั้นแพทย์ต้องมั่นใจก่อนว่าคนไข้เนี่ยถ้าได้ยานี้ไปแล้วปลอดภัยอย่างเช่นทำไมครูเมืองไปวิจัยเรื่องสะเก็ดเงินเพราะมี
อา
อืม
งานวิจัยหลายตัวใช้เออมันเห็นได้ชัด
มันเห็นได้ชัด ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นยาทาภายนอกด้วย
คราวเนี้ยพอเกิดในเรื่องของการผลิตแล้ว คนรับเพียงพอไหมที่จะได้รับยาตอนนี้
อืมเรื่องของสูตรอาจารย์เดชาหรือว่าสูตรที่เป็น ที เอช ซี สูงอะโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศไทยน่าจะได้เปิดแต่ผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไง
ค่ะ
แต่บุรีรัมย์นี่คือโรงพยาบาลไหนก็มีหมดแหละครับสูตรนี้หมด
ครับ
อืม
อืม
แล้วทั้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อือฮึ
ค่ะ แสดงว่าบุรีรัมย์นี่ชัดเจนมาก
ครบหมด
โดยเฉพาะบุรีรัมย์โมเดลเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าได้ประโยชน์ทุก ทุกภาคส่วนต้องบอกอย่างนี้
อา เห็นว่ามีอยู่ สี่ วิสาหกิจชุมชน
ที่ได้รับใบอนุญาต
อืมตอนนี้ครับ
ที่ได้รับ
แล้ว
ได้ใบอนุญาตแล้วนะครับ
ค่ะ
ตั้งไว้กี่ชุมชนนะครับ
โอ้ตอนนี้จริงๆจริงๆมันอยู่ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่บอกไปแล้วครับถ้าปลายน้ำเขามีเจตนารมณ์ที่จะปลูกเอ้ยจะอยากจะใช้ยากัญชาน่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
มันเป็นตัว trigger ตัวแรกแล้วว่าถ้าตัวมีคนใช้มันก็ปลูกได้
ค่ะ
ผมว่ามีคนอยากรู้
อืม
แพงไหมถ้ามารักษาแบบนี้หรือไม่เสียเงิน
คือตอนนี้ได้โชคดีที่ได้นโยบายทาง หลาย ๆ อย่างอย่างเช่นจังหวัดอย่างเงี้ยอย่างเช่นยา ซี บี ดี นะครับรอบนี้พี่เพลาเพลินเขาให้โรงพยาบาลคูเมืองมาคือฟรีหมดนะครับไม่ได้คิดตังค์เลย
ค่ะ ค่ะ
ในขอบต่อมาค่อยว่ากันว่าจะให้ราคาเท่าไหร่แต่
อืม
ค่ะ
ว่าในขอบแรกเนี่ยให้ฟรีหมดตอนนี้วิสาหกิจชุมชนที่ปลูกในบุรีรัมย์ทั้งหมดตกลงกันแล้วว่าขอบแรกฟรีหมด
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้โรงพยาบาลจังหวัดเขาก็จะ support โรงพยาบาลคูเมืองเป็นเครื่องเป็นอุปกรณ์ในการสกัดยาแล้วก็เรื่องเครื่องมือต่างๆแล้วก็
ค่ะ
ค่าสกัด
อืม
อืม
เหมาจ่ายให้คูเมืองแล้วเพราะงั้นรอบนี้ ซี บี ดี ที่ออกมาก็ฟรีหมดแต่ว่าท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นคนบริหารจัดการว่ายานี้ท่านจะไปให้กับคนไหนกลุ่มโรคไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขอบต่อมานี้ต้องเริ่มนะแต่ว่านี่ก็นโยบายเบื้องต้นท่านสจจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเดี๋ยวผมจะดูแลเรื่องงบประมาณให้ทั้งหมดแล้วก็ให้บุรีให้จังหวัดเป็นคนบริหารในภาพจังหวัด
แสดงว่าคนไข้ก็สามารถใช้สิทธิ์ตาม ตามคนไข้แต่ละคนโดยปกติ
ใช่ครับ
ตามสิทธิ์ที่ตัวเอง
โดยของเขาได้
ได้ครับ
มีอยู่
ใช่ จะเป็นสิทธิ์รักษา
อะฮะ
เขาเรียกอะไรนะคะ สามสิบบาท
สามสิบบาท
ครับ
หรือว่าประกันสังคม
ข้าราชการประกันสังคมใช่ครับ
ครับ
ต่าง
รอดูนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่เราใช้กันคือว่าบัตรทองที่เรียกบัตรทองครับ
ๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าครอบคลุมยากัญชาก็อาจจะไปใช้ในกองทุนนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้เนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องใหม่ครับผมว่าปีเดียวเองนะมันมันมันไม่นานนะครับ
ใช่
เพิ่งผ่านมาได้ปีเดียวผมว่าได้ขนาดนี้ผมถือว่าผมโอเคแล้วนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราเดินเร็วมากนะครับหนึ่งปีนะครับได้ถึงขนาดนี้ใช่ครับ
ค่ะเร็วมากค่ะ
ตอนนี้มีผู้ป่วยเยอะไหม สำหรับเฉพาะโรงพยาบาลนี้?
เฉพาะโรงพยาบาลคูเมืองก็มีคนมาใช้บริการนี่ขนาดเป็นยาที่โรงพยาบาลอื่นก็มีนะครับ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบสองคน
โอ
สามร้อยห้าสิบสอ้ง คน
ที่เดินเข้ามาในปีที่ผ่านมานะครับไม่รวมช่วงสถานการณ์โควิดที่คนไข้ไปไหนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อือ
ค่ะ
ที่ไม่มีใครเข้ามาหาเราเลยนะครับ
ฮึ
อืม
มันก็ทำให้คนไข้ช่วงนั้นก็ว่างไปโรงพยาบาลว่างทุกแห่งนะครับเพราะคน
อืม
สามห้าสอง
ครับ
คุณลองคูณโดสดู เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องต่อเนื่อง
ใช่ไม่รู้ต้องเท่าไร อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ได้ได้สนับสนุนมาเป็นยาทางกลุ่มทางแผนไทยหมดเลยโรงพยาบาลคูเมืองแต่ต่อไปเราจะเริ่มมียาเราเองนะอย่างเช่นตอนนี้ยาไทยที่ศูนย์โรงพยาบาลเราก็มีของเราเองใช่ไหมสุขสายาทองในพระสุเมนี่มีของเขาเองแต่โรงพยาบาลคูเมืองเป็นตำรับพิเศษด้วยนะครับเป็นแคปซูล
ค่ะ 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 แคปซูล
ซึ่งที่อื่น
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นผง
เขาเป็นซองละลายน้ำใช่ผง
ครับ
อืม
ซึ่งแคปซูลมันทานง่ายไงครับ
ค่ะทาน
อ
เอาง่าย
ง่าย
ืม
แล้วก็สูตร ซี บี ดี ที่โรงพยาบาลไหนไม่มีมีเฉพาะตอนนี้ในเขตบุรีรัมย์ก็มีที่บุรีรัมย์นะครับเขตเก้านี่ก็ต้องถ้าสนับสนุนก็มีขององค์การเภสัชกรรมแต่แต่ตอนนี้ในในที่ผลิตเองในของทั้งหมดไม่มีมีแต่คูเมืองที่เดียวครับที่ผลิตได้
อืม ค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานผลิตยาด้วย
อืม
เราจะเห็นแล้วว่าเครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไงในการผลิตออกมา
ใช่ ครับ วันเนี้ย สามร้อยยี่สิบ กว่าคนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ
นี่ขนาดแค่เป็นส่วนหนึ่งนะ หลังจากนี้คุณลองคิดว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
จะมีคนไข้อีกกี่คนที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้
ใช่ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนของบุรีรัมย์โมเดลที่ทำให้กัญชากำลังก้าวไปอย่างถูกทิศทางแล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณนะครับคุณหมอโจ้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ยังไงก็ติดตามรายการเรื่องของการอัปเดตในเรื่องของกัญชากัญชงนะฮะ ที่ CannSociety ได้แบบนี้ตลอด เรามีช่องทางติดต่อด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ
ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ